พระสมเด็จพระระฆังพุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์ เนื้อผงมวลสารต้องถูกทำ ริ้วร่องรอยคือสำคัญเป็นใบประกันเป็นใบการันตีที่เด็ดขาดที่สุด เอาไว้ให้ชัดพระสมเด็จวัดระฆัง นี่ ทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆัง พระทำมือยุคโบราณ พุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์และสวยงาม นี่พิมพ์ใหญ่พระประธาน เกศปลีที่ไม่ชนซุ้ม ย้ำที่สุด นี่ ทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ยัง ไม่มีใครสามารถทำเทียมขึ้นมาได้ ขอบข้างทั้งสี่ นี่ขอบข้างในพระสมเด็จวัดระฆัง ตัดยุคโบราณ นี่ พระตัดมือยุคโบราณขอบข้าง หลักฐานคือสำคัญเนี่ย คราบใครเก่าๆฝังแน่นคงทน เนี่ยอยู่บนพื้นผิวในพระสมเด็จวัดระฆัง พระตัดมือยุคโบราณเนี่ย ขอบข้างคือหลักฐานอันสำคัญที่สุด ขอบข้างอย่างโบราณ พิมพ์ใหญ่พระประธานกรอบกระจก เนี่ยขอบข้างทั้งสี่ ขอบข้างคราบใครเก่าๆฝังแน่นคงทน ผ่านมา150กว่าปี ขอบข้างในพระสมเด็จวัดระฆังถือเป็นทีเด็ดที่สุด นี่ ขอบข้าง ด้านซ้ายองค์พระเนี่ยรอยเส้นตอกปาด เนี่ย รอยเส้นตอกปาดเห็นชัดๆในพระสมเด็จวัดระฆัง รอยเส้นตอกปาด เนี่ยชัดที่สุด ที่ท่านครูบอกว่าเส้นตอกหรือของมีคมตัด ที่เด็ดในพระสมเด็จวัดระฆังเปิดกันให้ชัดๆไม่มีในพระธรรมเทียมไม่มีในพระเกจิ เนี่ย ขอบข้างอย่างโบราณเนี่ย ขอบข้างนึกแน่น แน่นที่สุดแล้วก็แข็งเป็นหินในพระสมเด็จวัดระฆังขอบข้างทั้งสี่ เนี่ยหนึกแน่น ผ่านการสัมผัสลูบคลำ มาหลายช่วงอายุคน ขอบข้างสึกๆมนๆ ที่บอกว่าไร้สิ้นคนทำเนี่ยชัดที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ขอบข้างอย่างโบราณเนี่ย ยุบแน่นแข็งเป็นหิน ย้ำที่สุดว่าต้องแข็งเป็นหิน เนี่ยพระตัดมือยุคโบราณ หลักฐานคือสำคัญเนี่ยเป็นใบประกันเป็นใบการันตีที่เด็ดขาดที่สุด ในพระสมเด็จวัดระฆังขอบข้างทั้งสี่เนี่ย มีร่องรอย เนี่ยมวลสารวัสดุอันเป็นมงคล ขอบข้าง คือลักษณะอันสำคัญคือเป็นทีเด็ด เป็นทีเด็ดที่เด็ดขาดที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ขอบข้างอย่างโบราณ เนี่ยขอบข้าง รับรองไม่มีในพระธรรมเทียม ไม่มีในพระเกจิ นี่แยกเสร็จเด็ดขาดในพระสมเด็จวัดระฆัง ขอบข้างอย่างโบราณ ตัดมือยุคโบราณ ผ่านการสัมผัสลูบคลำ ทำขอบข้างสึกๆมนๆ ที่บอกว่าไร้สิ้นคนทำ ที่เด็ดในพระสมเด็จวัดระฆังขอบข้าง เก่าๆนี่เส้น เนื้อเป็นปื้นเนี่ยเป็นเส้นเป็นปื้นเนี่ยเป็นปื้นเนี่ยอันนี้ถือเป็นทีเด็ด เป็นทีเด็ด เป็นทีเด็ดตอนแกะแบบแม่พิมพ์ทำให้เนื้อ เป็นเส้นเป็นเส้นเป็นปื้นนี่คือถือว่าเป็นทีเด็ดไม่มีในพระธรรมเทียมไม่มีในพระเกจิ นี่กรอบกระจกบังคับตัดนี่กรอบกระจกนะกรอบกระจกด้านซ้ายองค์พระเนี่ยกรอบกระจกด้านซ้ายไม่ได้ตัดทำให้เหลือให้เห็นเป็นปีกนี่ถือเป็นทีเด็ดครับอีกทำให้เหลือเป็นปีกนี่บังเส้นบังคับตัด เส้นบังคับตัด เนี่ยพระสมเด็จวัดระฆัง ทีเด็ดที่สำคัญที่สุดกรอบกระจกบังคับตัด นี่ด้านซ้าย นี่ด้านฝา กรอบบังคับตัด เห็นให้ชัดที่สุดในวัดพระสมเด็จวัดระฆัง คมชัดลึกนี่เส้นซุ้มครอบแก้ว แป้วซ้ายนี่ที่ท่านครูบอกว่าแป้วซ้าย คมชัดลึกที่สุด นี่แป้วซ้ายเนี่ย แล้วก็ต้องคมชัดลึก ทั้งพิมพ์ทรงทั้งองค์พระ องค์พระประธานเนี่ยองค์พระประธานในพระอุโบสถเนี่ยที่บอกว่าต้องถูกพิมพ์ เนี่ย ย่นย่อมาจากองค์พระประธานในพระอุโบสถ เนี่ย นี่เขาท่านเรียกว่าถูกพิมพ์ ที่บางคนบอกว่าถูกพิมพ์เลยเนี่ย เด็ดขาดที่สุดด้วยเหตุและผล พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธาน เนี่ย จำลองมาจากพระประธานในพระอุโบสถ ที่ย้ำนักหนาคือพระสมเด็จต้องถูกพิมพ์และสวยงาม นี่ คมชัดลึกสวยงามที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง ไม่มีในพระธรรมเทียมไม่มีในพระเกจิ ย้ำเสมอย้ำทุกครั้งทุกคลิปว่าพระสมเด็จวัดระฆังยากทำเทียม ทำเทียมไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำ เนี่ยพระทำมือยุคโบราณท่านแยกเสร็จเด็ดขาด ไม่ให้คนยุคหลังๆมา ลอกเลียนแบบพระของท่านได้เทียมนี่คือเหตุผล เปิดเหตุผลกันสำคัญ ในพระสมเด็จวัดระฆัง ท่านไปดูได้เลย ของแท้ของจริง ต้องเป็นยุคโบราณเท่านั้นยุคโบราณ เห็นปุ๊บรู้ปั๊บไม่ได้พระตัดมือสมัยนี้พระตัดมือยุคโบราณ ทำมือตัดมือทีละองค์ ขอบข้างทั้งสี่ไม่สวยงาม เนี่ยการตัดยุคโบราณไม่สวยงาม ทำให้ดูเป็นพระยุคโบราณ แยกง่ายดูง่าย แยกเสร็จเด็ดขาดกับ พระเกจิยุคใหม่ๆพระเกจิ พระธรรมเทียมยิ่งพระธรรมเทียมไม่สามารถเลียนแบบได้ นี่เส้นตอก เส้นตอก ด้านฝาองค์พระเนี่ยเส้นตอกปาดเด่นชัดที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง เนี่ยเส้นซุ้มครอบแก้วลึก ลึกคมหนาลึก เนี่ย ตะแคงด้านซ้ายเราจะเห็น ผิวฝ้าขาวนวลตองดอกดอกดวงดวงหนึกหนึกนวลนวล นี่อยู่บนพื้นผิวในพระสมเด็จวัดระฆังไม่ได้เป็นแป้งอยู่บนผิว ทั้งสามหลักผิวฝ้าขาวนวลตองผิวฝ้าเนื้อคือสิ่งเดียวกันเนี่ยคือเป็นสิ่งเดียวกันเนี่ยเห็นปะ เราจะไม่เห็นฝ้า ถ้าเห็นอย่างถ้าถ่ายอย่างนี้ไม่เห็นฝ้า คือเป็นสิ่งเดียวกันเป็นสิ่งอัศจรรย์สำหรับพระสมเด็จวัดระฆังแยกเสร็จเด็ดขาด ที่ไม่ให้มีในพระธรรมเทียม คือท่านแยกเสร็จ บางครั้งต้องตะแคงดูจึงจะเห็นฝ้า ผิวฝ้าขาวนวลตองดอกดอกดวงดวง นี่คือเป็นทีเด็ด ที่บอกว่าดอกดอกดวงดวงในพระสมเด็จวัดระฆัง ย้ำที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆังศึกษาตำราให้ดีๆ ตำรายุคเก่าๆท่านบรมครูยุคเก่าๆที่ท่านสอนไว้ ไม่ผิด ไม่ได้เป็นนิทานท่านเล่าเรื่องจริง เนี่ยเล่าเรื่องจริง เป็นสิ่งมหัศจรรย์เป็นสิ่งที่เด็ดขาด มีน้อยมีไม่มากแล้วก็หายากยาก ระวังอย่าได้เสียสตังค์ระวังอย่าได้เสียรู้คนเท่านั้นเอง ให้ระวังให้ระวัง อย่าได้เสียสตังค์กัน อย่าได้เสียรู้คน พระสมเด็จวัดระฆังมีไม่มาก แล้วก็หายากยากมีน้อยที่สุด เนี่ยเส้นซุ้มครอบแก้ว กรอบกระจกบังคับตัด เนี่ยกรอบกระจกจะต้องเป็นเส้นบังคับตัดวิ่ง เนี่ย ท่านบรมครูบอกว่า กรอบกระจกจะไม่เลยมาจาก มุมด้านซ้ายจากเส้นซุ้มด้านซ้ายเด็ดเป็นเด็ดขาด เนี่ยจะติด ถ้าช่างตัดมุมนี้ก็จะมาสิ้นสุดตรงนี้พอดี เนี่ยจะสิ้นสุดที่ยังไม่ถึงมุมล่างเนี่ยคือเป็นทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนี่เป็นทีเด็ดไปเลยเนี่ยเส้นกรอบกระจกบังคับตัดเนี่ย จะมาสิ้นสุดอยู่บริเวณก่อนเส้นซุ้มด้านล่างสุดเนี่ยถือเป็นทีเด็ด เป็นเส้นบังคับตัด เนี่ยเส้นซุ้มครอบแก้วเนี่ยลีลาโค้ง ไม่ใช่เป็นเส้นตรง ลีลาโค้งเป็นธรรมชาติของเส้นซุ้ม ไม่มีในพระธรรมเทียม ไม่มีในพระเกจิ ยุคหลังๆยังมีพระสมเด็จวัดระฆังที่ยังไม่พูดไว้คลิปต่อๆไปจะพูด คือเส้นขนมจีนที่เซียนชอบพูดกัน พระสมเด็จวัดระฆังไม่มีเส้นขนมจีนที่จะม้วนตัวเข้าไปในข้างในโดยเด็ดขาดขอย้ำเลยพระสมเด็จวัดระฆังของแท้ ของแท้ถึงยุคถึงท่าน เส้นซุ้ม เส้นขนมจีนลอยอยู่ด้านบน แล้วก็ค่อยๆ slope ลงเป็นพระยุคโบราณ slope ลง slope ลง slope ลงไปยังพื้นผิวคูหาไม่ได้เป็นเส้นขนมจีน ที่ม้วนตัวเข้าด้านในอย่างเด็ดขาดพระสมเด็จวัดระฆัง แล้วมีเวลาแล้วจะมาพูด ที่เป็นเส้นขนมจีนม้วนตัวเข้าไปยังไม่ถึงวัดระฆังเป็นพระที่ยังอายุ 50-60 ปี เป็นเส้นที่ม้วนตัวไปพูดให้ใครฟังได้เลยกล้าพูดได้เลยไม่ได้เส้นขนมจีนม้วนตัวเข้าไปพระสมเด็จวัดระฆัง150 กว่าปี ไม่ได้เป็นเส้นขนมจีนที่ม้วนตัวเข้าไป เส้นขนมจีน ลอยอยู่ด้านบน ลอยสูงเด่นอยู่ด้านบนเห็นไหมฮะ ลอยเด่นเป็นสง่าอยู่ข้างบน แล้วก็ค่อยๆ slope ลงคือเทลาดลงค่อยๆ slope วิ่งลงมาบนพื้นผิว นี่คือเป็นทีเด็ด คือพ้นจากเส้นขนมจีนแล้วมาเกิดเป็นเส้น slope ลง เส้นขนมจีนไม่มีให้ระวังให้ระวัง พระสมเด็จวัดระฆังยังจะต้อง มาพูดกันอีกเยอะเกี่ยวกับเส้นขนมจีน นี่เส้นขนมจีนลอยเด่น นูนหนาคมชัดลึก อยู่ด้านบนไม่ได้ ม้วนตัวเข้าด้านในอย่างเด็ดขาดในพระสมเด็จวัดระฆัง พูดเสียงดังๆเล่าลูกหลานฟังพระสมเด็จวัดระฆัง ยากทำเทียม